โอ้โห เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยครับ
โอ้โหอะไรกันเนี่ย เขาทำให้ผู้ใหญ่เล่นไม่ใช่เหรอ
ได้สิครับ เชิญเลยครับ
โอ้โห
โอ้
ไหนลองเล่นอันนี้สิครับ
ฮะ
อันนี้เล่นยังไงครับ
ได้อย่างนี้ครับ
โอ้โห
ปิดไม่ได้เลยครับ
แล้วว่ามันเขกหัวนะฮะ อ
บอสอืยู่ตรงกลางเลยครับตอนนี้เรายังไม่ได้เจ็บเลยครับตอนนี้บอสยังไม่ได้ล้ม
ม
ปึ๊บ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  เหนื่อยมากเลยครับ
เหนื่อยแล้วเหรอครับ โอ้โหเก่งจังเลย อันนี้เล่นยังไงครับเนี่ย
ฮะ
อันนี้เล่นยังไงคะ
เอาไว้ปีนครับ
เอาไว้ปีนเหรอ ไหนลองดึงมาให้ดิ อู้ <laughs> มันจะดึงเราขึ้นเลยนะเนี่ย โอ้โห
เราไม่ได้รับอ่ะ
มันหนักเกินไปครับ
ว้ายเล่นตรงนู้นอ่ะ
ไหนเราปั่นจักรยานดูสิครับ
ปั่นจักรยานครับ ตอนนี้เรายังขี่ไม่ได้เลยครับ
ขาถึงหรือเปล่า
โอ๊ย โอ๊ย โอ๊ย
ก็ ปั่นแบบไม่ต้องนั่งสิครับ ไม่ได้ครับขาไม่ถึง <laughs> อ้าว ใครกันเนี่ยโอ้ย เฮ้ยอ้วนทำอะไร อ้วนทำอะไร อ๋อเขาเล่นแบบนี้เหรออ้วน โอ้เล่นแบบนี้เอง
ก็ต้องเล่นแบบนี้ครับ
อืม เก่งยังเลยครับ
โอ้
โอ้โบนัสปั่นได้แล้วเหรอครับ
โอ้ยลงไม่ได้แล้วครับ
โอเคครับบ๊ายบายสิครับ
เออป้าป๋าหนูอยากลงแล้วครับอยากเล่นตรงนู้นแล้วครับ
โอเคครับบ๊ายบายครับ
เออ